สวัสดีครับสี่นาฬิกาตรงรับชมข่าวสารในที่ที่กำลังเป็นประเด็นกันนะครับ วันนี้นะฮะเราเริ่มกันที่กสทช.เลยนะฮะ ตอนนี้นะกสทช.เจรจากับค่ายมือถือแล้วนะฮะ ก็ออกมาเรียบร้อยนะฮะ ก็คือโทรฟรีในเครือข่ายหนึ่งร้อยนาทีเริ่มหนึ่งพฤษภาคมนี้นะฮะ คาดว่าจะช่วยเหลือประชาชนได้ครอบคลุมกว่า ห้าสิบ ล้านเลขหมายนะฮะ ตอนนี้นะฮะก็ได้หารือกับโอเปอเรเตอร์ทั้งห้ารายไปแล้ว ก็ประกอบด้วย เอ เอส ดี แท็ก True แคท และ ที โอ ที นะฮะ โดยจะให้สิทธิ์การโทรฟรี หนึ่งร้อย นาทีในเครือข่ายนะฮะ ส่วนขั้นตอนการรับสิทธิ์โทรฟรีนั้นนะฮะ ก็จะคล้ายกับการรับเน็ต สิบ กิกนั่นแหละนะฮะ ก็คือกดดอกจันหนึ่งเจ็ดศูนย์ดอกจันตามด้วยเลขบัตรประชาชน สิบสาม หลักสี่เหลี่ยมแล้วโทรออก แต่จะยกเว้นเบอร์ที่จดทะเบียนเป็นคนต่างชาติและนิติบุคคลนะฮะ ซึ่งโดยคนกลุ่มนี้ก็จะไม่ได้รับสิทธิ์นี้ไปนะฮะ เริ่มกดได้ตั้งแต่ หนึ่ง พฤษภาคมนี้ไปจนถึง สิบห้า พฤษภาคมนะฮะ หรือหลังจากการแจกเน็ต สิบ กิกแล้วเรียบร้อยนะฮะ และจะเริ่มใช้งานทันทีนะฮะ หลังจากได้รับ เอส เอ็ม เอส ยืนยันนะฮะ ส่วนระยะเวลาในการโทรฟรีนั้นใช้ได้นานอยู่ สี่สิบห้า วันเลยนะฮะ เตือนภัยประชุมวิดีโอผ่านแอป Zoom อาจถูกมือดีแฮ็กทะลุไป Facebook หรืออีเมลก็ได้นะฮะ เมื่อแอปประชุมวิดีโอที่กำลังมาแรงณขณะนี้นะฮะ อย่าง Zoom นะฮะ ก็มีช่องโหว่ให้เหล่าแฮกเกอร์สามารถขโมยรหัสผ่านที่ใช้สมัคร Zoom นำไปขายในเว็บมืด หรือว่าจะไปล็อกอินเข้าในโซเชียลมีเดียเพื่อขโมยข้อมูลในนั้นได้นะฮะ ทางที่ดีเนี่ยก็ควรจะสมัครบัญชีใหม่ของ Zoom ไปเลยนะฮะ โดยไม่ต้องสมัครผ่านบัญชี Facebook หรือ Google และไม่ควรใช้รหัสผ่านซ้ำๆกันหลายๆบริการนะฮะ จะช่วยป้องกันไม่ให้แฮกเกอร์เข้าถึงบัญชีอื่นๆของคุณได้นะฮะ ซึ่งโดยส่วนใหญ่ที่โดนแฮกกันมานี้นะฮะ ก็จะสมัคร Zoom ด้วยบัญชี Facebook แล้วก็อีเมลอย่างนี้นะฮะ ก็จะโดนแฮกเข้าไปนะฮะ แล้วก็นำพวกรหัสต่างๆของเรานะฮะ ไปขายในเว็บมืดนะฮะ มาดูกันที่ Netflix บ้างดีกว่า ก่อนหน้านี้ Netflix เคยให้สิทธิ์ ในการฉายสารคดีเพื่อการศึกษาในอเมริกานะฮะ แต่ล่าสุดนักเรียนนักศึกษา ส่วนใหญ่ต้องเรียนจากที่บ้านนะฮะ และเพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกนะฮะ ให้กับครูบาอาจารย์ทั้งหลายนะฮะ ล่าสุดทาง Netflix ก็ตัดสินใจนำมาปล่อยนะฮะ บน YouTube นะฮะ เพื่อให้นักเรียนนักศึกษาสามารถเข้าถึงได้ง่ายขึ้นนะฮะ สำหรับสารคดีดังกล่าวนี้นะฮะ ก็มีทั้งหมด สามสิบสี่ ตอนด้วยกันนะฮะ ถ่ายทำโดย Netflix เองเลยนะฮะ พร้อมกับมีการแปลภาษากว่า สิบสอง ภาษานะฮะ พร้อมยังมีเอกสารประกอบการเรียนคู่มือการสอนสำหรับครูเพิ่มเติมด้วยนะฮะ โดยสามารถโหลดเอกสารเหล่านี้ได้ผ่านเว็บไซต์ของ Netflix ช่วงนี้พักสักครู่นะฮะ เลยเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาชมข่าวกันต่อครับ หลุดข้อมูลดีไซน์ของ iPhone ที่จะเปิดตัวปลายปีนี้อาจจะมาพร้อมกับ Notch ที่เล็กลง Google เตรียมเปิดตัวบัตร Smart Debit ของตัวเองเพื่อสู้กับ Apple Card สาม บี อัพสปีดเน็ตไฟเบอร์ทุกบ้านเป็น หนึ่ง กิกะบิตอัตโนมัติราคาเท่าเดิม Magic Keyboard สำหรับ iPad Pro วางขายแล้ว กลับมาสู่ช่วงที่สองนี้นะฮะ ขอนำเสนอเรื่องที่เกี่ยวกับคนทำงานที่บ้านกันบ้างนะฮะ ตอนนี้ Microsoft เปิดตัว Microsoft สามหกห้า Personal และ Family ใช้งาน Office ได้แบบครบชุดเลยนะฮะ ตัวนี้สามารถใช้งานได้ทั้งบน Windows Mac โอ เอส iOS แล้วก็ Android นะฮะ ช่วยทำให้การทำงานร่วมกันนั้นดียิ่งขึ้นไปอีกนะฮะ โดยการสมัครใช้งาน Microsoft สามหกห้า Personal และ Family จะสามารถใช้งานพร้อมกันทั่วโลกนะฮะ วันนี้เลยนะฮะ ส่วนฟีเจอร์ก็จะมี เอ ไอ Power Microsoft Editor เป็น เอ ไอ ที่คอยให้คำแนะนำการเขียนและการวิเคราะห์รูปแบบประโยคนะฮะ ให้มีความชัดเจนและกระชับมากยิ่งขึ้น Presenter Coach ใน PowerPoint ตัวนี้นะฮะเป็น Presenter ที่ทำงานด้วย เอ ไอ นะฮะ ซึ่งจะช่วยแก้ระดับโทนเสียงและเกลาภาษาให้สลัดสลวยยิ่งขึ้น Money in Excel ฟีเจอร์ช่วยให้บริหารติดตามและวิเคราะห์การเงิน เพิ่มชนิดข้อมูลใหม่และเทมเพลตใน Excel นะฮะ ซึ่งตัวนี้ช่วยให้ค้นหาข้อมูลเชิงลึกได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้น ซึ่งเพิ่มมามากกว่า หนึ่งร้อย หัวข้อ จัดตารางเวลาชีวิตบน Outlook นะฮะ สามารถเชื่อมต่อกับปฏิทินส่วนตัวเข้ากับปฏิทินงานเพื่อแสดงให้เห็นตารางชีวิตต่างๆนะฮะ แถมโปรแกรมจะช่วยจัดสรรเวลาว่างให้ด้วยนะฮะ Meet Now Skype และ Microsoft Teams เมื่อเร็วๆนี้นะฮะ ได้อนุญาตให้ผู้ใช้งานสามารถสร้างการประชุมวิดีโอได้อย่างง่ายดาย Microsoft Family Safety นะฮะ แอปที่ช่วยเพิ่มความปลอดภัยทั้งจากโลกออนไลน์ และการจัดการอุปกรณ์ต่างๆนะฮะ สามารถทำงานได้ทั้งบน พี ซี Windows และ Android นะฮะ ปัจจัยสำคัญเนี่ยตอนนี้ก็คงไม่ใช่แล้วนะฮะนั่นก็คือราคานะเพราะว่าตอนนี้ถ้าจะเป็นยังไงก็ต้องเสียนะฮะโดยราคาแบบ personal นะฮะราคาเดือนละสองร้อยสิบ บาทหรือจะจ่ายรายปีปีละ สองพันเก้าสิบเก้า บาทนะฮะตอนนี้ให้ OneDrive มาหนึ่งเทราไบต์ ส่วนแบบ Family ราคาเดือนละสองร้อยเก้าสิบ บาทหรือจ่ายรายปีก็จะปีละ สองพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะฮะตอนนี้สามารถล็อกอินได้ทั้งหมดหกเครื่องแล้วก็ OneDrive ให้มาทั้งหมดหกเทราไบต์ โดยในแพ็กเกจนะฮะก็จะมีหนึ่งแอป Office นะฮะสอง OneDrive นะฮะสาม การใช้งาน Skype หกสิบ นาทีสำหรับการโทรเข้าโทรศัพท์มือถือและโทรศัพท์บ้าน สี่ ฟีเจอร์ความปลอดภัยขั้นสูงเพื่อปกป้องผู้ใช้งานจาก malware และ phishing นะฮะ Work from home อย่างนี้จัดไปเลยนะฮะคุ้มกับการทำงานในช่วงโควิด สิบเก้า นี้แน่นอนนะฮะส่วนช่วงนี้โควิด สิบเก้า ก็ต้องติดตามข่าวสารกันนะฮะตอนนี้ทั้ง Facebook Twitter Instagram รวมถึง YouTube ช่อง Minenine นะฮะมีข่าวสารเรื่องของโควิด สิบเก้า และเรื่องอื่นๆให้ติดตามกันด้วยนะฮะสรุปตัวเลขผู้ติดเชื้อรายวันด้วยนะฮะก็ไปติดตามกันได้ทั้งสี่ช่องทางนี้เลยนะฮะ ฝากไปติดตามกันด้วยนะฮะอ่าแล้วก็ชมรายการย้อนหลังทาง YouTube ช่อง Minenine ซี เอส Minenine Facebook Page Minenine และทันยามเช้า News นะฮะ ภาพปิดท้ายวันนี้ขอพาไปดูผลกระทบจากการล็อกดาวน์เมืองนะฮะ ซึ่งเมืองตอนนี้นี่โล่งมากถึงขนาดลิงนำว่าวมาเล่นเลยนะฮะลากันไปด้วยภาพนี้เลยนะฮะวันนี้หมดเวลาแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ